สวัสดีครับ มาถึงแปลงเรียบร้อยครับวันนี้ครับ กับเจ้า XCMG XE 215C ครับของอาจารย์ปอนทีมงานสุรัตน์ขุดโคกน้องนาครับ มาถึงแปลงของท่านเรียบร้อยครับ ในโมเดล3ไร่ครับนี่ฮะมาเห็นหัวครับ เจ้าของแปลง3ไร่และก็เจ้าของแปลงเจ้าของฟาร์มจระเข้ครับ สุดยอดครับผมเนี่ย เจ้าของฟาร์มจระเข้ของเรา อันนี้ที่เดินผ่านมาเป็นบ่อที่1ครับ เราจะขุดฝั่งนี้ก่อนครับผมเนี่ย โมเดล1:3เนี่ยเราขุดตรงนี้ก่อนครับผมเนาะ ขุดฝั่งนี้ก่อนแล้วก็เสร็จฝั่งนี้เป็นบ่อตัวนี้จะอยู่ โมเดลอยู่ที่ ไปมวลดินอยู่ที่900คิวครับผมเนาะ แล้วก็บ่อที่ข้ามมาก็คือ เนี่ยตัวนี้ก็คือ880คิวครับผมเจ้าหน้าที่มาแล้วครับผมเจ้าหน้าที่เดินตามนะครับนะ ลงทำการวันนี้นะครับพอดีวันนี้ลงสายนิดๆครับผมจากเจ้า XCMG XE 215C ครับพอดีน้องๆกลับไป บ้านครับเมื่อคืนเนาะ ก็เพิ่งได้เข้ามา นะฮะ ขุดแปลงนี้กันครับผมเนาะ มวลดินตรงนี้อยู่ที่ไม่ถึง 2,000 คิวครับแล้วก็ คลองไส้ไก่ก็แค่190คิวครับ แต่ผมว่า เราจะใช้ระยะเวลาอยู่ที่ประมาณ 3-4 วันในการทำการของเราครับเนาะ กับเจ้า XCMG XE 215C หน่วยที่2ของเรา ตอนนี้หน่วย1หน่วย2อยู่ข้างๆกันครับหน่วย2ก็อยู่ห่างจากตรงนี้ไปหน่วย1ก็อยู่ห่างจากตรงนี้ไปประมาณไม่ถึงกิโลครับเนาะ อันนี้ก็ได้มาทำการที่ เทศบาลอุดมธรรมของเราครับเนาะ ถึงแปลงเรียบร้อยครับ นี่ครับท่านเจ้าของแปลงครับ กับเจ้าหน้าที่ก็เดินตามนะครับผมเนาะ โมเดลตัวนี้ไม่น่าจะยากครับเพราะว่าเป็นโมเดลความลาดเอียงอยู่ที่45องศาลงไปที่1.50 เมตรครับแล้วก็ ความลึกอยู่ที่6เมตรครับ ไม่ยากจะขุดยากครับน่าจะขุดง่ายครับโมเดลตัวนี้ก็จะขุดง่ายกว่าครับเนาะ แต่ว่าเสียดายพื้นที่ของท่านครับ พื้นที่สวยงามแต่ว่ามวลดินน้อยครับทำให้บ่อเล็กลงแล้วก็คลองไส้ไก่ สั้นไปนิดนึงครับเนาะอันนี้ฮะ คลองไส้ไก่สั้นไปนิดนึง เริ่มลงงานแล้วครับ test ดินกันครับ test เจาะดินดูก่อน test ดูก่อน test ความนุ่มความนิ่มของดินดูก่อน ลงเรียบร้อยครับตอนนี้วาดรูปครับผมเนาะ ใช้ปุงกีวาดรูปก่อนครับกับอาจารย์ปอนของเรา ไม่มีปัญหาครับเจาะดินดูก่อนครับ ตรงนี้น่าจะเป็นดินเหนียวครับผมเนาะดินเหนียวถ้าเป็นดินเหนียวก็จะเป็นอะไรที่ดีมากครับสำหรับ แปลงของท่านครับเนาะแต่ว่าดิน น้ำมันมาแล้วก็คือว่าไม่ยากครับคือหมายถึงว่า ผมว่าไม่น่าจะพังครับเพราะว่าดินเหนียวอย่างนี้น่าจะเป็นผลดีกับเจ้าของแปลงครับ ทำเรา รูปแบบออกจะมาสวยงามพอเนาะทำแล้วก็จะสวยงามทำแล้วน่าจะโอเคครับผมเนาะ ถ้าตรงไหนเจอดินเหนียวดิน แข็งหน่อยแต่ไม่ถึงกับดินดานตอนนั้นจะขุดออกมาแล้วดูได้สวยงามครับเพราะว่า มันจะไม่พังไม่สไลด์ครับถ้าเจอ บางแปลงนี่มีดินสมองอะไรก็ทำถึงเราจะทำสวยขนาดไหนแต่ว่า มันจะมีผลกับการทำงานของเราเนาะ มันก็ว่าทำแล้วออกมาไม่สวยงามครับเนาะ เนี่ย เราก็จะโยนดินออกมาถึงข้างๆนี้เลยครับ ประมาณนี้ทิ้งมาถึงเนี้ย เราจะทิ้งถึงเขตนี้ครับแดนของเราถึงเขตนี้แล้วก็ ฝั่งนู้นก็ทิ้งถึงต้นไม้พอดีแหละครับเนาะมันจะออกได้แค่สองข้างครับสร้างนี้กับข้างนี้ฮะที่ออกได้ครับดิน ฝั่งนู้นได้นิดหน่อยครับผมเนาะปั้นคันได้นิดเดียว ก็เจ้าหน้าที่ก็พากันมาดูแลเพราะมันอยู่ใกล้อำเภอครับ น้องๆเจ้าหน้าที่ทุกคนก็มาช่วยดูแลกัน ทีมงานของเราก็ผ่านประสบการณ์การขุดโคกหนองนามาหลายสิบบ่อหรือว่าตอนนี้เราน่าจะอยู่ประมาณที่60กว่าบ่อแล้วครับในการทำงานของเรา60-70บ่อแล้วครับเนาะในการทำงานของเราก็ มีประสบการณ์เรื่องการขุดโคกหนองนามา พอสมควรและมองเกมออกว่า ต้องขุดยังไงถึงจะสวยขุดยังไงถึงจะสะอาดทำยังไงถึงจะได้ ออกมาได้ สวยงามแล้วก็ได้ประโยชน์สูงสุดในการทำโคกหนองนาตรงไหนที่เราเพิ่มเติมได้เราก็จะเพิ่มเติมให้ท่าน เนาะแล้วพอดีเจอเจ้าของแปลงท่านก็ใจดีครับเนาะพอดีท่านรู้จักกันครับเนาะท่านก็รู้จักผมก็เลยว่าคุยกันถูกคอครับเนาะ แต่ว่าทุกแปลงครับเรายินดีรับใช้ทุกแปลงและทำให้สวยงามได้ทุกแปลงเลยนะเราอยากทำให้ทุกแปลงของอำเภอกระสังหรือลูกค้าของเรา ชอบชื่นชอบนะครับในฝีมือทำงานของเราเนาะ ตอนนี้อาจารย์ปอดกำลังจกใหญ่นะครับเนาะจกคำใหญ่ๆให้เรา อนุญาตเดินไปดูดินนิดนึงครับ ข้างล่างเนี่ยจะเป็นดินเหนียวครับ โอ้ดินอย่างนี้สบายครับดินอย่างนี้ขุดได้ครับไม่มีปัญหาครับ ดึง slope ได้สวยงามครับดินยังชื้นอยู่ครับผมมันจะไม่แห้งครับดินอย่างนี้ก็จะดึง slope ได้แล้วก็ รีดได้สวยงามครับไม่มีพังไม่มีสไลด์แน่นอนครับเนาะดินอย่างนี้สวยงามครับผมนี่ครับนี่ท่านเจ้าของแปลงท่านควบคุม นะฮะ ให้มาดูฝั่งนี้ครับว่าการโยนดินของเราก็จะมีปัญหาเรื่องของการโยนดินฝั่งซ้าย ฝั่งนี้ได้นิดนึงครับแต่ฝั่งนี้จะได้น้อยมากครับเพราะว่า พื้นที่มันแคบครับผม เราก็โยนดินมาฝั่งนี้ได้เต็มที่ครับเนาะ จะให้ถึงคันนู่นเลยครับเนาะไปให้ถึงคัน เพราะเราต้องทิ้งเบอร์มาอีกที่1 เมตรครับ ปัญหาก็จะเกิดขึ้นกับเรา นิดหนึ่งครับเรื่องการทำงานครับเนาะ แต่เราก็จะทำให้ดีที่สุดครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ทีมงานสำหรับขุดโคกน้องนาครับทีมงานรถขุดมืออาชีพครับทีมงานรถขุดวัยรุ่นครับเนาะ ทำงานโครงการ ตอนนี้พิกัดอยู่ที่เทศบาลอุดมธรรมครับผมเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ